สวัสดีครับ วันนี้คูเปอร์จะมา สอนสร้างเกมแบบนี้นะครับ เดี๋ยวคูเปอร์เล่นให้ดู อ่าแป๊บหนึ่งนะครับ แบบนี้เลยจะเรียกตัวละครได้แบบนี้เลย แล้วก็จะมี monster ให้ต่อสู้นะครับ พวกนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็ต่อสู้ไปได้เลย เดี๋ยวผมจะมาสอนสร้างนะครับ ขั้นตอนแรกเราต้องโหลดแอปนี้ก่อนนะครับ อ่า นี่ครับแอปนี้ แล้วนี่ก็เข้ามาหน้าแรกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับหน้าแรกจะเป็นแบบนี้ ให้เรากดมาตรงที่รูปบวกนะครับ แล้วก็กด อ่าอันสีเขียวตรงนี้นะครับ กดไปเลย แล้วก็รอมันดาวน์โหลดนะครับ ถ้ามันดาวน์โหลดเสร็จแล้วเดี๋ยว นี่ครับ ถ้ามันดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็กดตรงรูปบวกครับ แล้วก็กด add แล้วก็เลือกอ่ะ แล้วก็เลือกมาอันที่ห้าอันนี้ครับ ศูนย์ห้าจุด Animal นี่ครับ อันนี้ แล้วก็สามารถเลือกตัวละครได้เลยครับ ตัวที่อุปจะเลือกจะเป็นพวก monster นะครับ เลือกได้ตามใจชอบเลยครับ แล้วก็กดสีเทาตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะมาหน้านี้ แล้วก็รอมันหมุนนะครับ แล้วก็กด ลากมาหลายๆตัวเลยครับ นี่นะครับ พวก monster ก็จะมาอยู่ตรงนี้ เราสามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับ สามารถย่อขยายได้นะครับ สามารถให้มันหันอะไรได้นะครับ ให้มันลอยขึ้นก็ได้นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็กดติ๊ก ติ๊ก ติ๊ก แล้วก็ติ๊กนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็เอา monster อ่ะเราก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาตัวไหนให้เป็นอ่าคู่ต่อสู้ของเรา นี่ครับครูก็จะเอาพวกนี้เป็นคู่ต่อสู้นะครับ ก็กดไปที่ตรงรูปธงตรงนี้ครับแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินหรือสีอะไรก็ได้นะครับ แต่ห้ามให้สีซ้ำกันกับตัวที่เราจะเล่นนะครับ แล้วก็กดเปลี่ยนธงเป็นสีน้ำเงินให้หมดเลยครับ แล้วก็กด play นะครับ มันก็จะมีให้เลือกอยู่ตัวนี้นะครับ คูเปอร์ก็จะเลือกตัวนี้นะครับ แล้วกด start game แล้วก็ไปหาพวก monster พวกนั้นครับ นี่ครับตัวนี้ damage แรงมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ นี่นะครับเล่นแบบนี้เลย โอ้ผมแพ้แล้วนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย คูเปอร์ยังไม่ได้ตั้งชื่อเกม เดี๋ยวเพื่อนๆช่วยตั้งชื่อเกมแล้วเม้นมาให้คูเปอร์ด้วยนะครับ